ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในมือผมนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ รุ่นมหาโชคโภคทรัพย์นะครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ เปิดบาทรับทรัพย์ นะครับ มีเลขมีโค้ดกำกับทุกเหรียญนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปพระศิวลีนะครับ พระอรหันต์ด้านโชคลาภมีกินมีใช้ มีทรัพย์ไม่หมดนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ สนใจบูชาผมก็จะมีในซีลกล่องเดิมอันนี้นะครับ เนื้อหมายเลขสิบนะครับ ก็ไปแกะรุ่นเอานะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ ผมแกะมาให้ทุกท่านนะครับ ได้ดูลักษณะเหรียญ นะครับอ่า เนื้อนี้นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ไม่ใช่เนื้อทองฝาบาทที่จะเหลืองอร่ามไปทั้งองค์นะครับ ก็จะเป็นเนื้อที่ผสมนะครับ มาแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าพุทธคุณนะครับสุดๆไม่แพ้กันนะครับ ยิ่งว่าด้วยเรื่องพระศิวลี นะครับ บอกเลยว่า มีพุทธคุณนะครับ ด้านเรียกโชคเรียกทรัพย์นะครับ บูชาอย่าได้ขาดร้านค้าร้านขายนะครับ ต้องมีนะครับ บอกแล้วสนใจบูชาทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพครับ